สวัสดีครับพี่น้องครับผม เรามาดูหวยของ โหรหญิงพลอยแก้วกันต่อนะครับผมว่างวดนี้มีอะไรมั่ง มาไม่ลงคลิปนานเลยครับ จะกลางเดือนอยู่แล้วอ่างวดนี้ก็อันง่ายๆครับผมให้กันดูง่ายๆว่างวดนี้ก็มีสี่ เจ็ดกับสี่ครับเขาวางเจ็ดกับสี่ไว้นะครับผม ผมก็จะวางไว้นะครับเจ็ดกับสี่ วางไว้เจ็ดกับสี่นะครับ เจ็ดสี่งวดนี้ก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นี่คือตัวก็เป็น สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ งวดนี้ของ หญิงพลอยแก้วนะครับผม จะออกมาเข้าไหมงวดนี้ เอาลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าไหมลองเอาพิจารณาดูนะครับ อันนี้เป็นพิจารณาทาน ลองดูนะครับผม จับให้แล้วนะครับ ของของงวด สิบหกตุลา เข้าไหม ลองดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมขอบคุณครับ